ขับรถเกียร์ออโต้ยังไงให้ประหยัดน้ำมัน ข้อที่หนึ่ง เร่งออกตัวแบบไม่ต้องรีบร้อน ช่วงที่รถกินน้ำมันมากที่สุดนะคะ จะเป็นช่วงที่เราเร่งออกตัวนะคะ หรือว่าการเร่งเครื่องยนต์ค่ะ ดังนั้นการที่เราค่อยๆเร่งช้าๆนะคะ จะเป็นการช่วยลดการ consume น้ำมันไปสู่เครื่องยนต์ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ใช้ความเร็วคงที่อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เนื่องจากความเร็วตรงนี้นะคะ จะเป็นความเร็วที่สามารถลดการใช้น้ำมันได้เมื่อเทียบกับระยะทางที่ได้นะคะ อาจจะถึงที่หมายช้าหน่อยแต่ว่าช่วยประหยัดน้ำมันได้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ พยายามอย่าเร่งแซงค่ะ อย่าเร่งเครื่องแรงนะคะ แล้วก็ลดการเหยียบเบรกด้วยค่ะ ข้อที่สามค่ะ ปรับอุณหภูมิแอร์ของเรานะคะ ให้สูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากระบบทำความเย็นนะคะ มีผลต่อการกินน้ำมันของเครื่องยนต์ค่ะ ดังนั้นการปรับอุณหภูมิขึ้นสัก สองถึงสาม องศานะคะ ไม่ได้มีผลให้เราร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วยให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานลดลงค่ะ ลดการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ข้อที่สี่ ใส่เกียร์ N ระหว่างติดไฟแดงหรือว่าช่วงที่ต้องหยุดรถนะคะ เนื่องจากการใส่เกียร์ N นะคะ แทนการใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกค้างไว้ จะช่วยลดการเผาผลาญน้ำมันนะคะ ถึงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อใส่เกียร์ N แล้วนะคะ บางครั้งก็เหยียบเบรกไว้สักนิดนะคะ เพื่อป้องกันรถไหลก็ได้ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เติมลมยางให้เหมาะสมตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะคะ เพราะว่าการที่ลมยางน้อยกว่าที่กำหนดมานะคะ จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อรถยนต์กับถนน ทำให้มีอัตราการกินน้ำมันที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเติมลมยางให้สูงขึ้นกว่าปกติสักเล็กน้อย เมื่อมีการบรรทุกแบบ full capacity load นะคะ แล้วก็อย่าลืมนำสิ่งของหนักๆในรถที่ไม่จำเป็นออกจากรถด้วยค่ะ เช็คและเปรียบเทียบเบี้ยประกันกับกว่า ยี่สิบ บริษัทประกันชั้นนำได้ง่ายๆ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SILKSPAN ดอท คอม